สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพี่มิ้ว สวัสดีพี่ตะวัน สวัสดีน้องอันดาอ้าววันนี้มีกล่องสุ่มมาอีกแล้ว พี่น้องคะ
น่าจะระเบิดนะ
ว้าย <laughs> มีกล่องเคอรี่จ้าจาก
ระเบิดทีเดียวคนกระเด็น
ป้าป้า ลุงลุงน้านาหรือเปล่าใครเนาะนะมาอ่านชื่อกันดูก่อน
อ่าน
หนักไหมไหนยกดูดิยกดูดิ
หนัก
หนักมาก โอ้หนักมากนะคะ
เป็นชื่อภาษาอังกฤษอะ
หนักเป็นภาษาอังกฤษโอ้ไม่หนักอะไรหัว
ไม่หนัก สะดุดก็สะดุดมือไง
สะ ดุด นี่นะคะเป็นชื่อภาษาอังกฤษหนูก็อ่านไม่ออกเหมือนกัน
อยู่
นะคะ
แปลเอาสิ
ไม่ชัดเลยนี่นะคะ
แปลเอาโทรศัพท์แปล
หนูอ่านชื่อไม่ออกเลยนะคะ หนูก็เก่งภาษาอังกฤษเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวนะคะไม่ชัดเลย นี่นะคะชื่อขอบคุณมากนะคะ
มันเจ็บ
มาจากประเทศอะไร หนูก็ไม่รู้นะคะมีแต่ภาษาอังกฤษไปหมดเลย เนี่ย
จะเป็นของป้าอิ๋วหรือเปล่า
ประเทศออสเตรเลีย
น่าจะใช่ของป้าอิ๋วไหมคะเพราะว่าป้าอิ๋วบอกว่าป้าอิ๋วจะส่งของมาให้เด็กๆนะคะอันนี้เป็นชื่อภาษาไทย ที่อยู่หนูเอง
โทรศัพท์
นะคะหนูก็ แต่อันนี้ เป็นชื่อภาษาอังกฤษมานะคะพี่น้องก็ช่วยกันอ่านเนาะ ถ้าเป็นของใครก็ คอมเมนต์มาบอกหนูด้วยเด้อพี่น้องค่ะหนูจะได้ขอบคุณเป็นภาษาไทยนะคะ
อย่า
ค่ะเอาเดี๋ยวเด็กๆ
เอาไปนะ
มาเปิดให้แม่จ๋าดูหน่อย นะคะมาเปิดให้แม่จ๋าดูหน่อยว่าเป็นอะไร อ่ะใครจะเป็นคนแกะพี่อันเป็นคนแกะอ่ะวันนี้พี่อันเป็นคนแกะโอ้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 
เขาแกะ นี่แท้
อ่ะ ได้เรื่องไหมคะวันนี้ พี่อันจะเป็นคนแกะเหรอคะ
แท้ โอ้เขาไม่
อ่ะไหนลองพี่อันทำได้ไหมถ้าพี่อันทำไม่ได้
นี่มันต้องดึงไอเทปตรงนี้ออกก่อน
ไม่ต้องดึงเขาเอาใช้กรรไกรตัดเลยลูกจ๋า ดูพี่มิ้วทำให้ดู
ตัด
น้องอันน่ะอันตรายให้พี่วันเป็นคนตัดลูกน้องอันอันตราย
นี่ตรงนี้
น้องอันคอยเปิดกล่องนะครับ โอ้ ใช่ป้าอิ๋วหรือเปล่าเนาะป้าอิ๋วที่อยู่ฝรั่งเศสใช่ไหมคะเสียตาม
อันไปหน่อย
ใช่ไหม ป้าอิ๋วอ่ะอยู่ฝรั่งเศสเนาะ ท่านบอกว่าท่านจะส่งของมาให้นะคะ
นี่ตัด
แต่ มันใช่หรือเปล่าเนาะถ้าใช่ก็ แต่ถ้าใช่ก็ขอบคุณมากๆนะคะป้าอิ๋ว
ตรงนี้เหรอ ก็มันมีแกะ
หรือของใครนะคะก็
ไม่รู้
คอมเมนต์มาบอกหนูด้วยนะคะคอมเมนต์มาบอกด้วยเด้อ ก็เด็กๆก็ ลุ้นนะคะพี่อันคิดว่าเป็นอะไรอ่ะลูก
ของเล่น
ของเล่นนะของเล่นตลอดนะคะเจ้านี้ พี่อันคิดว่าเป็นของเล่น มาดูกันพี่บันคิดว่าเป็นอะไรลูก
ของเล่นรถ
ของเล่นของเล่นรถพี่มิ้วคิดว่าเป็นอะไรอ่ะลูก
ของเล่น
ของเล่นหมดเลยนะคะส่วน
อะไรจะเป็นเหรอ
คุณพ่อคิดว่าเป็นอะไรคะ
ของกินนี่แหละ
อ้าว
ป้าแต่งแห้ง
นี่ตรงนี้ ตัดไปเลย
ลองดู เด็กๆคิดว่า
โอ้ย
ให้พี่อันเป็นคนเปิดพี่อันเป็นคนเปิดนะคะ
ช็อกโกแลต
ว้า
เฮ้ยอันนี้ที่บอ
ว
นี่
กว่าอร่อย
ว้าวว้าวว้าวโอ้โห
อุ้ย
แอบกินอะไร
ตื่นเต้นกันใหญ่อ่ะพี่น้องเอ้ย
เสื้อ
โอ้
เสื้อใคร
ตื่นเต้นกันใหญ่เลยโอ้โอ้
เสื้อใครวะ ว้าว
ว้าวสวยมากมีอะไรบ้างลูก
ช็อกโกแลตหมด
ของใคร
โอ
ไม่ส้นใจเสื้อ
เลย
ไม่สนใจเสื้อสนใจแต่ขนมเนาะพี่น้อง
อันนี้
อันนี้คืออะไรลูก
อ้าวแล้วทำไมมันหนักหนักวะ
อ๋อ นี่นะคะเอาป้าอิ๋วป้าอิ๋วจริงๆด้วยในนี้นะคะขอบคุณป้าอิ๋วหลายๆเด้อพี่น้องเด้
เรียงก่อน
อ โอ้ยไม่ชัดเลยโทรศัพท์ก็เนาะ
ช็อกโกแลตละลาย
ป้าอิ๋วฝรั่งเศสนะคะอันนี้ชื่อ Facebook ป้าอิ๋วเนาะ
อันนี้คืออะไร
ถ้าไม่ได้ให้ไลน์ให้ลงใน Facebook จ้าจากป้าอิ๋วขอบคุณป้าอิ๋ว
อันนี้ มันคืออะไร
ดูช็อกโกแลตหมดเลยอย่าเพิ่งถ่าย
มากๆนะคะ เป็นอะไรบ้างเดี๋ยวลงมาดูกันส่งมาจากฝรั่งเศสนะคะ อ๋อ M&M เป็นช็อกโกแลตนะคะ
อ่านดูหน่อย
เป็นช็อกโกแลตนะคะ
ภาษาอังกฤษอ่านไม่ออก
นี่นะคะ
N&M
เป็นช็อกโกแลตหมดเลยแล้วก็เสื้อเอาเสื้อมาให้แม่ดูหน่อยไหนเสื้อนี่เสื้ออ่ะพี่บัน มีเสื้อมาหนึ่งตัวนะคะ สีน้ำเงินสวยจัง
ของใคร
ไม่ชอบสีน้ำเงินนะคะหันหลังเสื้อหน่อยครับ
ของใครอ่ะ
น่าจะเป็นของพ่อนะเสื้อตัวใหญ่ขนาดนี้นะคะ
ของ เราหรือเปล่า
รู้ของเราใช่ไหม A N M
สวยไหมคะ
ในไส้
พี่บันใส่ได้ไหมน่ะ
อ่านไม่ออก
แม่ครับ แม่ครับ
อันนี้ช็อกโกแลต
เอาแกะเลย
อันนี้อะไร
แกะเลยแกะกินเลยกินโชว์เลยค่ะ กินโชว์เลย
แกะตรงนี้นี่จับ
เนี่ยค่ะเด็กๆเด็กๆชิมให้ป้าอิ๋วดูหน่อยนะคะ
M&M
ชิมดูเป็นไง
นี่
อร่อย
ไหนลูกโอ้
เม็ดหลายสี
โอ้เม็ดหลายสีมากนะคะโอ้เด็กๆบอกเป็นของเล่นแต่เป็นขนม
อันนี้ ช็อกโกแลตละลาย
อันนี้ช็อกโกแลตละลายมันละลายเหรอคะลูกเอาไปใส่ตู้เย็น
มันนุ่มอ่ะ
ต้องไปใส่ช่องฟิต
อย่าบีบ
ต้องไปใส่ช่องฟิตไว้อะลูก เพราะว่ามาไกลนะคะมันก็จะละลาย
นี่คืออะไร
เพราะว่าขนส่งมาไกลไม่รู้ป้าอิวส่งมาวันที่เท่าไหร่นะคะ
ก็ช็อกโกแลตไง นี่อันนี้อร่อยนี่คืออะไรอ่ะ
แกะดูแกะดูจะได้รู้ลูก
ช็อกโกแลต
แกะดูค่ะจะได้รู้อร่อยไหมคะลูก
คือว่าของเล่น
อร่อยนะ
ช็อกโกแลต
ฟัง
นี่รู้ว่ามัน้
โอ อะไรบ้างอะลูก
ยังไงแต่พึ่ง
อันนั้นคืออะไรลูกแกะดูที่
อุ้ยมันละลาย
มันละลายหมดเลยเหรอลูกต้องเอาไปใส่ตู้เย็นเอาไปใส่ตู้เย็นเอาไปใส่ช่องฟิตเลย ถ้าไปใส่ช่องฟิตมันจะกลับมาคืนนะคะ
แข็ง
ไอห่อสีฟ้าไม่ละลายเหรอพี่อันไหนให้แม่ดูดิชูให้แม่ดูให้ชูให้จ๋าดูหน่อย
ไม่ ละลาย เป็นก้อน
อันสีฟ้านี่ห่อสีฟ้าไม่ละลายนะคะ
อันก็ต้องไม่ละลาย
อันนี้นะคะสีฟ้าไม่ละลายอันนี้ก็น่าจะไม่ละลายเหมือนกันแหละลูก ค่ะ
ก็มันตั้งจากเหมือนกันต้อง
ต้องไม่ละลายเหมือนกันอันนั้นพี่วันเอาไปใส่ตู้เย็นแล้วอันนั้นเป็นอะไรพี่มิ้วแกะดูที่คะ
ละลาย
เป็นอะไร แกดูสิคะ ละลายไหม ถ้าละลายเอาไปใส่ช่องฟิตนะลูก เดี๋ยวมันก็กลับมาคืนเหมือนเดิม
อันนี้ไม่ละลาย
ละลายไหมลูก พี่วันมาแกะดูดิละลายไหม
นี่มันเป็นอย่างเงี้ย
ดู
ถ้าละลายเอาไปใส่ช่องฟิตนะคะ
แต่ไม่
อ๋
ละลายแต่มันแตก
อละลายค่ะ อันนี้ก็ละลาย ให้พี่วันเอาไปใส่ช่องฟิตไว้ น่าจะเป็นช็อกโกแลตเหมือนกันนะลูกใช่ไหม
นี่เป็นแบบนี้
อะไรอะคะ
นี่ช็อกโกแลตหมดเลยหมดเลย
เป็นช็อกโกแลตละลายไหมอะลูก
อันนี้ก็ช็อก
ละลายละลายไปใส่ช่องฟิตไว้ก่อน
ละลาย นี่อาจจะ
ไม่แต่
ละลายอ่ะ
มันมาไกลไงลูก มันมาไกลค่ะ
ละลายหมดเลย ยกเว้นสองอันนี้
ยกเว้นสองอันสองอันเป็นเม็ดนี่กินได้นะคะ
ลองชิม
โอ้อะลองชิมดูก่อน เดี๋ยวเอาไปใส่ช่องฟิตไว้นะคะ แล้ว ก็ค่อยเอามาชิมใหม่ เพราะว่าก็ป้าอิ๋วขอบคุณป้าอิ๋วนะคะ
นี่ละลาย
มาจากฝรั่งเศสเลย ละลายไหมลูก
ละลาย
ไหนอ๋อละลายนะคะ มันละลายหรือมันเป็นแบบนั้นลูก
มันละลาย
มาให้แม่จ๋าดูดิ
ถ้าเกิดมันอันนี้อ่ะหนูเห็นเขาอ่ะมันจะหักแบ่งครึ่งกันแบบนี้ได้
อ๋อใช่ใช่ใช่ มันจะหักแบ่งขึ้นได้ใช่ค่ะ ใช่ เดี๋ยวเราค่อยเอาไปแช่ตู้เย็นไว้นะคะ แล้วเราค่อยมากินได้ลูกเด้อ แต่อันนี้พี่อัน กินก่อนเลยนะคะ
เอาออกมาชิมเลย
พี่อันกินก่อนเลยนะ
นี่มันมีสี่อัน
อ๋อ มันมีสี่ก้อน ใช่ใช่ ถ้ามันไม่ละลายมันแกะเนาะไม่เห็นในเขากินในทีวีอ่ะใช่ไหม
ใช่ นี่ละลายอ่อนๆเลย
ละลายอ่อนๆอ่ะ กินก่อน ก็ขอบคุณนะคะป้าอิ๋วเนาะ เด็กๆชอบมากนะคะป้าอิ๋วเดี๋ยวเอาไปใส่ช่องฟิตไว้นะคะ แล้วก็มันจะกลับมาคืนเหมือนเดิมเนาะเอาเด็กๆชอบมากนะคะ อร่อยไหมลูก
อร่อย
อร่อยมากนะคะ
อันนี้เราขอบคุณ
ก็ อ่ะกินเสร็จเดี๋ยวมาขอบคุณป้าอิ๋วก่อนนะคะอ่ะเด็กๆขอบคุณป้าอิ๋วก่อนนะคะ ขอบคุณป้าอิ๋วครับ ขอบคุณนะคะ หนูอร่อยไหมลูกวันเนี้ย
อร่อย
อร่อย โอ้ยกินบ่ปากเลยพี่น้องคะกินบ่ปากเลยเอามาขอบคุณป้าอิ๋วก่อน เดี๋ยว จะได้ไปกินต่อ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ อันดาชอบมากเลยครับ สำหรับโอ้เต็มปากเลยพี่น้องสำหรับคลิปนี้มาปิดคลิปให้ก่อน
อันนี้จะไม่มีถั่ว
โอ้ไม่สนใจหนูเลยพี่น้อง สนใจแต่ขนมหนูปิดคลิปเองก็ได้นะคะ
แต่อันเนี้ย
ไม่สนใจหนูเลยอ่ะ
ลาปิดคลิปกันแล้ว
พี่อันปิดคลิปให้แม่ก่อนได้ไหม
สำหรับคลิปนี้เร็ว
สำหรับคลิปนี้อะไรนะครับ
กดติดตามกด ไลค์ กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็น กำลังใจให้ช่อง
กดกระดิ่ง
กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องตั้ม YouTube ตั้มรับซิ่งด้วยครับ สำหรับคลิปนี้
นี่บ๊ายบาย
บาย
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ อิ่มอร่อยกันต่อนะคะ ขอบคุณป้าอิ๋วมากๆนะคะ สวัสดีค่ะ
เป็นแบบ